อันนี้พี่ทำไพ่มาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะจริง ถ้าไม่เชื่อนะ ถามคำถามพี่เลยไหมล่ะ
เอามาดิ
บุญสัมพันธ์เท่านั้นถึงจะดูดวงกับพี่ได้
อันนี้น่าจะมีงานเข้ามาหรือเปล่า
โอเค คำตอบครับ คำตอบครับ
เดือนหน้าจะได้ในสิ่งที่อยากได้หรือไม่
เฮ้ย
เดือนหน้า
บริษัทผมจะเป็นยังไงครับปีหน้า
บริษัทของเราจะเป็นอย่างไรปีหน้านะครับ
ทำไมมันดูไอ้นี่จังวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขนลุกเลยเนี่ย จะทำให้วุ่นวายทำไมเนี่ยเอาเอาเกงนี้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้
กูนักแสดงมากความสามารถนะเว้ยพี่หนุ่ยกูต้องมาแก้ผ้าต่อหน้าทุกคนเลย มึงนี่เป็นคนคนหนึ่ง
ไม่ใช่แป๊บนึงไป เอาไพ่มา
เอามา
เอามา
มันมีขั้นตอนของมันอยู่พี่หนุ่ยโอ้โหเอาโทรศัพท์
โทรศัพท์ทำอะไร ท่องคาถาจำไม่ได้ดิเฮ้ยเป็นไหมเนี่ย
นี่ต้องการอะไรจากกูเนี่ย
ไม่ไม่ขึ้นมาแบบสลามกะโต้ยอะไรอย่างงี้นะ
เฮ้ยน้องเอาเขาออกไปดีวะ เอาละครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPAN Channel นะครับผมวันนี้ครับผมเนี่ยมาบุกเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาของน้ำดื่มช้างนะครับพรีเซนเตอร์เนี่ยหลากหลายคนมากๆเลยนะฮะยกทัพยกกองกันมาไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงทีมกล้องทีม art ทีมไฟผู้กำกับโปรดิวเซอร์ทีมสวัสดิการช่างหน้าช่างผมใดๆก็แล้วแต่ซึ่งวันนี้ผมจะไปลุยและที่สำคัญนะผมเนี่ยพกดวงมาด้วยผมเนี่ยจะเอาไพ่เอาศาสตร์ที่ผมมีเนี่ยเอามาดูซิว่าวันนี้การถ่ายทำของเขาเนี่ยจะราบรื่นไหมแล้วถ้าใครเนี่ยสงสัยว่าผมเนี่ยดูดวงเป็นหรือเปล่าผมจะให้เขาท้าเลยแน่จริงก็ถามมาเลยเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกเรื่องไปดูครับว่าเขาเนี่ยเป็นยังไง
ถ้าวันนี้ ว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ไม่มีใครให้ใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิมว่าจะรัก เธอวันนี้ ว่าจะมีคนมา
โอ้โหปรบมือสิครับไอ้น้องเล่นดีมากเลยอ่ะพี่ทีมเสียงเมื่อกี้เสียงชัดดีนะครับทีมกล้องสุดยอดเลยโอโอตอว้าวพี่ตา สุดยอดทุกคนไปพวกเราไปประจำที่
เฮ้ยโปผมผมขออนุญาตครับขออนุญาตแจกแจกจ่ายครับ
อ่าโอเคแล้วเอา bucket ลงใช่ไหม
โอ้ ดังป๊อกเลย
อันนี้พี่ทำไพ่มาเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะจริงเอางี้ดีกว่าถ้าไม่เชื่อนะต่อคำถามแรกพี่จะถามเกี่ยวกับงานในวันนี้
ครับ
ถ่ายโฆษณาน้ำดื่มช้างเนี่ยจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหรือไม่ใครเป็นตัวแทนหยิบไพ่ให้พี่หน่อย
พี่ต่อแล้วกันพี่ต่อ
ต้องใช้กี่ใบ
สามใบหลับตาก่อนหลับตาก่อนหลับตาอธิษฐานวันนี้จะเป็นอย่างไรสำเร็จลุล่วงหรือไม่ถ้าพร้อมแล้วลืมตามือซ้ายหยิบไพ่ใบที่หนึ่ง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเลยไพ่ใบที่สอง
เดี๋ยวดู
ไพ่ใบที่สาม
ที่ผมเลือกเพราะติดน้ำช้างนิดนึงนะ
ได้เลยได้เลยฉะนั้นเปิดเลยน้ำช้างเนี่ย
เฮ้ยพวกยูเทิร์นเหรอเฮ้ยนี่มีความสุขชัวร์
โอ้โห มาดูซิว่าวันนี้กองถ่ายโฆษณาน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ครับ
ใช่
นี่ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าเป็นงานที่เอ่อมันไม่ได้มีการขยับไปถ่ายที่แบบไกลๆแล้วมันจะโยกย้ายอยู่แค่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งไม่ลำบากอยู่ในตัวเมืองในกรุงเทพอ่ะไพ่ก็บอกพ่นไฟหมายถึงว่ามันจะมีความตื่นเต้นความแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นในการถ่ายทำในวันนี้จะประสบความสำเร็จมากๆความหมายของไพ่ใบนี้หมายถึงคนในกองถ่ายหมายถึงนักแสดงหมายถึงดาราศิลปินคืออะไรรู้ไหมอย่านั่งนานพอนั่งนานเสร็จปุ๊บรู้สึกเหนื่อยๆซึมๆง่วงง่วงไม่มี energy
อ่า
อ่าก็ต้องหยิบน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างขึ้นมาดื่มแล้ว
ถูกต้องนี่ไงแต่คือให้ระวังในเรื่องของการนั่งนานๆมัน
เดี๋ยวมันจะยม
มันจะยมถ้ายมเสร็จปุ๊บเป็นไงดื่ม
อ่า
โอ้น้ำแร่ธรรมชาติตาช้าง
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างสิครับปะโถ
ขอช็อตที่มันพร้อมกันนะ
อ่ะชนกันสักหน่อยชนกันสักหน่อยชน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 กันสักหน่อยช
อาชน ครับชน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 
น
งานในวันนี้โดยรวมพี่ดูแล้วราบรื่นอย่างแน่นอนพี่ให้คนละหนึ่งคำถาม
ครับ
อ่ะพี่พี่ฟังก่อนนะไล่ไล่ซ้ายไปขวา
Lady first
เรื่องอะไรก็ได้ที่เราอยากรู้
เฮ้ยน่าจะมีงานเข้ามาหรือเปล่าเอานี้ดีกว่าดีกว่าเออ
โอเค โอเค
อืม
ใบที่สอง
โอ้
ใบที่สาม
ในกองนี้มันมีไพ่ซ้ำบ้างไหม
ไม่ซ้ำครับอาทิตย์หน้าจะมีงานเข้ามาหรือเปล่าครับคำตอบครับ
เฮ้ย
คำตอบครับ
เฮ้ย
คำตอบครับ หนูระวังเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะและที่สำคัญนะช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยมีความเครียดเข้ามาเล็กน้อย
หัวล็อกเลย
มีถูกต้องอันนี้เริ่มเป็นหมอดูแล้วนะ
ขอล็อกขอล็อก
นะตอนนี้เหมือนว่าเราเองเรามีแผนอะไรบางอย่างที่เราอยากทำในอนาคตแต่ปัจจุบันยังไม่ได้เริ่มคนต่อไปโอบครับคำถามถามว่า
เดือนหน้าจะได้ในสิ่งที่อยากได้หรือไม่
ไพ่ใบที่หนึ่งครับ เดือนหน้า
ผมเมื่อกี้สายตาเปลี่ยนเลยนะ
อยากรู้เลยว่าอยากได้อะไรอ่ะ
อ๋อไม่เมื่อกี้ดูคิดจริงอ่ะ
แล้วน่าอยากได้อะไรอ่ะ
เดือนหน้าอุ๊ยหล่นเดือน
เฮ้ย
เฮ้ย
หน้า
เฮ้ย
มันต้องใช้คนช่วยอ่ะที่สำคัญนะปัจจุบันเนี้ยคิดหนัก
อ่า
ไอ้สิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยมันจะเกิดผลประโยชน์หรือว่ามันจะดีไหมมันห้าสิบห้าสิบ
อ่าโอ้
ซึ่งไม่รู้ว่าไอ้สิ่งสิ่งนั้นคืออะไรบอกได้ไหม
มาถึงอยากได้งาน
อยากได้งานต้องมีเนี่ยต้องมีคนที่เข้ามาช่วย
ใช่ อ่า
อ่ะผมตอบ
คำถามคือ
บริษัทผมจะเป็นยังไงครับปีหน้า
บริษัทของเราจะเป็นอย่างไรปีหน้านะครับไพ่ใบที่หนึ่งมือซ้ายครับ
ครับผมครับผม
อ้าวไม่ต้องอธิษฐานเลยเหรอฮะ
มันจิตแหละ
อ่า
บริษัทเขาไงจิตเขาไงเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมาดูไอ้นี่จังวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขนลุกเลยเนี่ยเฮ้ยแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะบริษัทเขาจะมีลูกค้าเข้ามาต่อแถวไม่ขาดสาย
อ่า
และสามารถเลือกงานได้ด้วยไพ่ใบนี้บอกว่าในบริษัทมีพระพิฆเนศหรือยัง
เพิ่งเอาเข้าเลยครับสดสดร้อนๆ
พ่อบอกว่าถ้าอยากให้ประสบความสำเร็จให้ไหว้พ่อสวดมนต์ให้พ่อทุกวัน นี่ไพ่ใบดีมากเลยเนี่ย คนสุดท้าย
ผมอยากถามถึง partner คนต่อไปของผมครับผมอยากรู้ว่าเขาเป็นใครแล้วก็เป็นคนแบบไหนฮะ
ถาม ไพ่ใบที่หนึ่งครับ เขาคนนั้นจะเป็นใครไพ่ใบที่สามครับ จริงๆเขาเป็นคนที่มีครอบครัวนะเนี่ยคนนี้เกี่ยวกับงานงานราชการงานที่เกี่ยวกับกฎหมายถ้าดูตามไพ่นะนิสัยเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความเป็นเด็กสูงเหมือนกันมีความเอาแต่ใจเล็กๆเขาเป็นคนคิดเยอะครับ
ผมอยากรู้ว่าผมกับเขาอ่ะเข้ากันได้ดีไหม
ขออีกสามใบไพ่ใบที่หนึ่ง
อืม
ไพ่ใบที่สองครับเข้ากันได้ดีไหมไพ่ใบที่สามครับ
อืม
เข้ากันได้ดีครับผนึกกำลังกันจะได้เงินแบบนี้เลย แต่เหมือนตอนนี้เหมือนคุณก็พยายามจะศึกษาเขาอยู่นะว่าเขาเป็นยังไงกันแน่จะสำเร็จเขาจะส่งเสริมเราครับ
ขอคำถามสุดท้าย
ครับ
ท้ายสุดเย็นนี้
อืม
เราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของโฆษณาน้ำแร่ตาช้างเกิดขึ้น
ครับผม
ผมอยากรู้ว่าคอนเสิร์ตนี้จะเป็นยังไงครับ
จับมือกันไว้นะ แตะแตะกันไว้แตะกันไว้อ่าแตะไว้ไพ่ใบที่หนึ่งครับคอนเสิร์ตเย็นนี้จะเป็นอย่างไร บึบ บึบ บึบไพ่ใบนี้บอกว่า ช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่ยากลำบากมากๆ อาจจะมีการเทคกันบ่อยแต่ภาพรวมทั้งหมดออกมาดีมากจะสวยงามจะได้ดั่งใจเป็นอย่างที่หวังเอาไว้และทั้งหมดทั้งมวลคือการดูดวงในวันนี้ครับ
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทุกคนครับ ขออนุญาต
ครับ
มาเติมมันสักหน่อยครับ
ได้ครับ
เติมครับ
เติมครับมา
เอ้ย
ไปครับน้องๆสู้ๆนะ
ครับครับ
สู้ๆนะสู้ๆนะต่อนะมาปางครับสู้ๆนะครับเจเจครับประสบความสำเร็จสู้ๆนะน้องนะโอบครับอยากได้อะไรงานเหรอมันต้องมีหลายคนเลยนะ
ได้ดิ
ไหนไปน้องสู้ๆสู้ๆทีมงาน สู้ๆครับประจำที่ทีมกล้องทีมไฟทีมเสียงทีมอาร์ตอย่าร้อนหลับเดี๋ยวผมตรวจเลย ต้องดูหน้าเซตตอนนี้เขากำลังเซตอะไรอยู่นี่ทำอะไรเนี่ยไอ้หนูทำหน้าที่อะไร สวัสดีสวัสดีค่ะหรือสวัสดิการ หนูไปเติมมายัง ไปเติมน้ำแร่ช้างก่อนเลยไปเติมนะไปเติมนะโอเคไหนใครใครแบบอู้งานวันนี้นะไม่ได้นะนี่ทีมเสียงมาดูทีมเสียงก่อนพี่ทีมเสียงจริงไหมเนี่ย
จริงครับผม
แสดงว่าต้องทำเสียงได้
ทำได้ครับ
นี่ทีมเสียงจริงด้วยทีมเสียงจริงด้วย พี่งานนี้ยากไหม
ไม่ไม่ยากครับนักแสดงเขาเก่ง
จริงเหรอ แล้วพี่คิวยังว่างอยู่ไหมเนี่ย
ว่างอยู่ครับ ว่างถึงปีว่างถึงสิ้นปีแล้วพี่
ใช้ได้นะทีมนี้ใช้ได้ วิ นี่อาจารย์ผมนี่เจออาจารย์แล้ว เติมยังเนี่ย ต้องเติมน้ำแร่ช้างก่อนเลยนะจะได้แบบสดชื่นในการทำงานนะครับพี่ ทีมนี้เราไม่ต้องห่วงแล้วอาจารย์อยู่ตรงนี้เขาไม่อู้แน่นอนเฮ้ย น้อง
สวัสดีค่ะฝ้ายฟู้ดเกิร์ลค่ะ
นี่น้องฝ้ายคือวันนี้มาเป็นแบบว่าเป็นเกรสในงานนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติมีเรื่องนึงอยากจะถามพี่พี่จะเปิดไพ่ให้
คือพี่ดูได้จริงๆจ้ะ
ได้
แม่นนะ
เอาเถอะอยากถามเรื่องอะไร
อยากถามเรื่องการงานเลย
ถามว่า
ดังระดับโลกเลยไหม
ดังระดับโลกเลยไหม ถือค่ะ
คำถามมันยากเลยปะ อุ้ยมีแหวนเพชรอ่ะเอออาจจะใช่นะเนี่ย
อันนี้อาจจะไม่ได้ดังในระดับโลก แต่ว่ามีชื่อเสียงในระดับมากกว่าประเทศไทย
โอ้ย
ลักษณะของแหวนนี่คือเป็นแบบเป็นเป็นสิ่งมีค่าที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ถือว่าเป็นสิ่งมีค่านี่เลย
มันคืออะไรอ่ะ
มันจะมาพร้อมกับความรักและเงิน
โอเคมีความสุขแล้วค่ะ happy
ไพ่ใบนี้บอกว่าบางอย่างอาจจะยังไม่เป็นดั่งใจที่เราคิดเอาไว้
อืม
อย่าเสียใจ
ค่ะ
สู้ต่อ
สู้ค่ะ
จิบน้ำแร่ตาช้างสักนิดนึงเนี่ย
อ่าต้องต้องมาแล้วค่ะ
เติมสักนิดนึงเดี๋ยวมันก็ไปต่อได้เดี๋ยวมันไปต่อได้
ขวดหนึ่ง ค่ะ
คุณนิวตันฮะ
ค่ะ
นี่
มาคอนเสิร์ต
มาคอนเสิร์ตเพลงนี้ต้องใช้แบบในคอนเสิร์ตนี้คือเพลงอะไรคะ
กว่าจะรักค่ะ
กว่าจะรัก
วันนี้ จะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
นี่โอเค แล้วเดี๋ยวน้องต้องรอถ่ายคอนเสิร์ตนี้
ใช่ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรอยู่บนเวที
ก็เหมือนเป็นการส่งแรงใช่เหมือนแบบดื่มน้ำแร่ตาช้างปุ๊บเราก็มีพลังทำได้ทุกทุกอย่าง
เออ แล้วแล้วนอกนอกจากไอ้น้ำแร่ตาช้างแล้วน้องมีมีแฟนอะไรไหมแฟน
พัดลมมีเต็มเลยค่ะที่บ้าน
อย่าเลี่ยงบาลีสิมีแฟนมีอะไรไหมมีไหม
<laughs> ขอเป็นปริศนา
เออ เออเป็นปริศนาเดี๋ยวกูเปิดไพ่เลยเออ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ครับด้านหลังของเราครับเป็นบรรยากาศคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากๆครับนี่ช้าง Music Connection ครับผมบอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างมากมาเข้ามาดูเลยเข้ามาดูเข้ามาดูอันนี้คือเขาไม่ได้มาไดหมึกไม่ได้มาอะไรนะอันนี้คือมันเป็นแบบโคมจัดไฟบรรยากาศคืออยู่ในคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบ สวัสดีครับผมดีใจจริงๆครับที่ทุกคนมาที่คอนเสิร์ตของช้าง Music Connection ครับวันนี้ขอเสียง ให้กับคนโสดหน่อยแล้ว สวัสดีครับ ครับครับพี่ครับโอ้ยพี่อย่าดึงครับพี่อย่าดึงครับเฮ้ยกาดช่วยดูหน่อยครับสวัสดีครับแม่เต็มเอ้าแม่ใหญ่ลำปางก็มาแม่สำอางพิจิตรเอาแม่ชิดเมืองจันทร์นี่นุ่นไกลๆแม่จรัญเพชรบูรณ์แม่ละไม้เมืองแพร่เอ้าแล้วแม่ผมล่ะฮ่า นี่จะเอาฮากันไส้แตกขนาดไหนเนี่ยแล้วผมอีกหน่อยผมเป็นพรีเซนเตอร์น้ำแร่ช้างนะผมจะมาเล่นตลกงี้ไม่ได้นะ เออคุณต้องไอ้นี่ด้วย อ้า โถ่เอ้ย เอาละครับทุกคนครับและนี่คือบรรยากาศนะครับที่ผมเนี่ยพามาเจาะลึกเบื้องหลังครับการถ่ายโฆษณาน้ำแร่ช้างนะครับบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นนักแสดงตั้งใจทำงานมากๆนะฮะและน้องๆนะเอ็กซ์ตร้านักแสดงคือเยอะมากเลยนะทีมงานตากล้องผู้กำกับโปรดิวเซอร์เอเจนซี่คือรวมตัวกันเพื่อที่สรรสร้างผลงานในวันนี้ให้มันออกมาดียิ่งขึ้นเอาเป็นว่าต้องติดตามนะครับว่าโฆษณาชิ้นนี้ออกเมื่อไหร่อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ใครที่รู้สึกว่าคอแห้งและน้ำแร่ช้างเนี่ยดื่มเลยเติมซะหน่อยเติมซะหน่อยตอนแรกเนี่ยผมคอแห้งผมจะทำไงดีผมก็มาเจอกับแก๊งคอแห้ง Forever ไงชวนผมดื่มเติมเลยเติมเติมโอ้โหยังสดชื่นอยู่เลยเนี่ยวันนี้ครับทุกคนลาไปก่อนครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมต้องเข้าฉากละ